นะคะโคกหนองนาปัญหาในพื้นที่
ในส่วนของท้องที่และก็ท้องถิ่นนะครับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ตามที่ท่านนายอำเภอได้กรุณาเรียนให้ทราบแล้วเนี่ยจริงๆก็ตามการบริหารงานของท่านเพียงแต่ว่ามา มีส่วนหนึ่งก็คือเรื่อง
เรียกได้ว่าของบ้านนาน่าจะครบค่ะ
หมายอยู่แล้วท่านพอเงินมันลงมาที่จังหวัดเนี่ยในส่วนเขาก็จะมาแบ่งข้อมูลกับงบจังหวัดว่าเราจะเกลี่ยไปที่ใครบ้างเพราะว่ามันมีเป้าหมายอยู่แล้วประมาณ1,000 กว่าล้าน
ใช้ Data เดียวกันนะคะ
ของกระทรวงอื่น
ซึ่ง โฉนดของชาวบ้านเนี่ยติดอยู่กับคลองเลย แล้วเคยมีการลอกครั้งหนึ่งแล้วปรากฏว่าตลิ่งมันสไลด์พังก็มีปัญหาขึ้นมา หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีการลอกคลองอีกเลยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำระบายไม่ทันหรือเปล่านะครับ
ไม่ได้มีสองส่วน ฝากดูด้วยแล้วมีผลต่อการพัฒนาไหมอะไรเงี้ยนี่
แล้วก็โครงการกำจัดวัชพืชในเขตตำบลพุนออกนะครับ แล้วก็มี
ได้ตอบโจทย์ถูกว่าเนี่ยทางจังหวัดมีนะ
เสริมอาชีพอย่างที่ท่านประธานวรพงษ์ได้พูดถึงไปแล้วอะค่ะก็ทีนี้อยากจะขออนุญาตกับ ทั้งอบตที่เหลือด้วยนะคะว่าหนึ่งเลยคงจะเป็นลักษณะ
นำนโยบาย นำโชว์มาให้เราคือป้องกัน7 วันอันตรายหรือวันปีใหม่วัน สงกรานต์นะคะตรงนี้ทางอบต
การทำงานของทุกส่วนราชการ ไม่มากก็น้อยก็จะต้องมีการรับแล้วก็จะมีปัญหาข้อขัดข้องอะไรไหมต้องการให้ท่านช่วยผลักดันอะไรหรือเปล่าก็พอแล้วครับว่ามันจะเชื่อมโยงกับแผนของจังหวัด พอท่านชี้แจงจบหมดทุกอันนั้นเนี่ยผมอาจจะขอข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าตอนนี้ผมกำลังจะทำจะผลักดันขั้นตอนการวางแผนว่ามันจะมีการบูรณาการกันยังไงไหมมันมีปัญหาข้อขัดข้องอะไรไหม ทีนี้ท่านพลเอกยอดยุทธยาธิการท่านก็มาร่วมด้วยท่านก็เป็นคณะกรรมาธิการ
การเลือกตั้งนะคะ ค่ะ ก็อำเภอบ้านนาก็จะมีการดำเนินการต้องเรียกว่าเป็นการทำงานร่วมกันทั้งในระดับอำเภอพศ 2561 ถึง 2565 ฉบับทบทวน เพื่อตอบยุทธศาสตร์ชาติในด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันการตามลำดับผ่านแผนพัฒนาจังหวัดบนชุมชน แล้วก็มีแผนของหมู่บ้านในบางพื้นที่ แต่เป็นการทำงานร่วมกันโดยตลอดเนี่ยก็ในแต่ละปี